ค่ะนางไหมไพ่ยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะคะ แม่หมอมองเห็นถึงความที่แบบว่า เขาคนนั้นของคุณนะคะ รอคอย แม่หมอ เห็นถึงความรอคอยของเขานะคะ มาดูกันที่ว่าเขารอคอยอะไรจากคุณ ว้าว The Chariot The Chariot คุณคะเขารอคอยนะเขารอคอยที่จะได้ เดินทางมาพบมาเจอกับคุณ หรืออาจจะเป็นรอคอยการพัฒนาความสัมพันธ์ นี่ไง Ace of Wands หนึ่งไม้ รอคอยที่จะได้ พบเจอกัน รอคอยที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ รอคอยที่จะได้บอกความรู้สึกกับคุณ ว้าว Ace of Wands นะคะแปดไม้รอคอยที่จะได้ติดต่อสื่อสารถึงคุณ ว้าว King of Cup รอคอยที่จะได้ บอกรักคุณบอกความรู้สึกพัฒนาความสัมพันธ์เจอกันแม่หมอมองว่า อ๋อแต่ว่าจะเป็นแปดดาบนะแปดดาบ Wheel of Fortune เดี๋ยวเลื่อนอันนี้นิดนึงเพราะว่าแสงไม่ได้ เขารู้สึกอึดอัดค่ะ ที่เป็นฝ่าย ที่จะเป็นฝ่ายรอเพียงฝ่ายเดียวนะเขาอยากเป็นฝ่าย action แต่ก็ต้องรอดูคุณไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะแม่หมอมองเห็นถึงความรอคอยที่จะได้พบได้เจอกันตัวเป็นๆเดินทางมาหากันเดินทางได้ไปเที่ยวหรือได้ไปทำงานร่วมกันก็ได้นะคะ คุณก็ต้องเอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณ ถ้าคุณเป็นเพื่อนร่วมงานกัน เป็นลูกค้าลูกขายที่จะต้องดีลงานกันนะคะเขาก็รอคอยที่จะได้ดีลงานกับคุณ รอคอยที่จะได้ใกล้ชิดกับคุณ รอคอยที่จะได้บอกความรู้สึก รอคอยที่จะได้แสดงความรักความรู้สึกกับคุณนะคะ แต่ถ้าคุณไม่เคยเจอกันเลยนะคะดีลกันทางเดทออนไลน์นะคะ รักออนไลน์เดทออนไลน์เขาก็รอคอยที่จะได้เดินทางมาหาคุณข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากแดนไกลอะไรก็นะคะ ก็รอคอยที่จะได้พบเจอคุณตัวเป็นๆแล้วก็ได้ไปเที่ยวไหนด้วยกันได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ move on ไม่ได้คุยเงียบกันไป เขารอคอยที่จะได้กลับมาสานสัมพันธ์อีก คุณต้องเอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณนะคะ แต่แม่หมอเห็นถึงความที่แบบเขารอคอย ที่จะได้ ดิวกันกับคุณ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม แต่เขามีความรู้สึกอึดอัดนะคะชื่อว่าชุบชุบชุบ <laughs> เดี๋ยวติดเหลือง เขา รู้สึกอึดอัดที่เขาต้องเป็นฝ่ายรออย่างเดียวนะเขาไม่อยากเป็นฝ่ายรอแล้วนะคะ เขาอยากเป็นฝ่าย action มากกว่านะ ก็จะเป็นสี่เหรียญหมายถึงคุณ คือคนที่เขา แบบ เก็บไว้ในใจ คุณคือคนที่เขามีความรู้สึก ที่ล้นหลาม แต่ต้องเลือกที่จะเก็บไว้ คุณคือคนในความลับของเขา และคุณมีค่าต่อใจเขามากๆ เขาหวงแหนคุณมากๆเลยนะคะอ๋อแล้วก็จะเป็น The Hermit นะคะ ต่างคนต่างเงียบไม่ได้บอกความรู้สึกกันเนี่ยทำให้เขารู้สึกอยากที่จะอยากรู้ความรู้สึกของคุณนะคะ แต่เขาเองก็ต้องรอให้สถานการณ์แบบดีขึ้นก่อนนะคะ รอให้สถานการณ์ที่แบบ มันน่าจะเป็นไปได้ก่อนถึงจะ action กับคุณนะ Judgment ออกมา Judgment ออกมาแล้วก็มีสามถ้วยกำกับ แม่หมอมองว่า เขารู้ใจตัวเองค่ะ Judgment เป็นไพ่แห่งการตื่นรู้นะคะ เขารู้ใจตัวเองแล้วค่ะว่าเขารักคุณมาก คุณมีค่าต่อใจเขามากนี่ไง เด็กถ้วยเขารักคุณมากๆเลยค่ะ เขาชื่นชมคุณเป็นความรักบริสุทธิ์ใสซื่อจากเขาเลยนะคะ และหรือไม่งั้นคุณก็เป็นคนที่ บริสุทธิ์เนี่ยไพ่แห่งการรอคอยออกมาแล้วนะคะสามไม้ เขารอคอยที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เขารอคอยที่จะได้บอกความรู้สึก เขารอคอยที่จะได้พบเจอคุณ เขารอคอยที่จะได้ดีลกับคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนั่นเองนะคะ มาดูซิว่าเขาเนี่ย คิดถึงคุณมากแค่ไหน มาดูซิ ว่าเขาเนี่ยคิดถึงคุณมีไพ่แห่งการรอคอย นะรอคอยแล้วก็คิดถึงคุณมากแค่ไหนนะ จะให้ไพ่อลิสน้อยนะ มา เป็นตัวแปรให้นะคะ เขาคิดถึงคุณมากแค่ไหนนะ ว้าวนะคะ ก็จะเป็นแบบว่า เขาเนี่ย คิดถึงคุณมากๆเลย แล้วก็อยากรู้ ว่าคุณรู้สึกอย่างไรคิดถึงคุณ คิดถึงเขาบ้างไหมอะไรอย่างนี้นะคะ คุณมีความรู้สึกคิดถึงเขาบ้างไหมนะ เขาก็คิดว่าไม่ยุติธรรมเลยอ่ะเขาอาจจะคิดถึงคุณฝ่ายเดียวก็ได้ คุณคิดถึงเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เขาคิดว่ามันไม่ยุติธรรมเลยนะคะนะ และเขาเนี่ยอยากจะเข้าใกล้ชิดคุณ แต่เขาเองไม่กล้า เลยอยากจะพึ่งคนอื่น อยากจะ หรือไม่งั้นก็ใช้เฟซหลุม บัญชีอื่นมาส่องคุณนะคะ เพราะเขาก็กลัวคุณรู้เหมือนกันว่าเขาเนี่ยเข้ามาส่องคุณ เพราะว่าความคิดถึง เขาฝันถึงคุณด้วยนะ เขาคิดถึงคุณจนเอาไปฝันนะ แม่หมอมองว่าอย่างนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณ จนฝันนะ และเขาอยากจะใช้เวลากับคุณ อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะ อยากที่จะ พูดกันตามภาษาชาวบ้านอยากได้คุณเป็นแฟนนะ ประมาณนี้ อยากได้คุณเป็นแฟนเพราะมีข้อความฝากถึงคุณนะ วันนี้ เขามีข้อความฝากถึงคุณนะ เขามีข้อความฝากถึงคุณว่าอะไรนะจ๊ะ คุณคือหนึ่งเดียวในหัวใจ แม้กายห่างกันแต่ใจฉันไม่เคยห่าง หัวใจฉันเต้นแรงเมื่อได้พบหน้า นะจ๊ะหากใจเราตรงกันคงได้พบกันอีกนี่เห็นไหมเป็นพลังงานแห่งการรอคอยที่จะได้พบได้เจอกันนั่นเองนะคะฉันไม่รู้จะลืมมันยังไงเพราะว่า ลืมไม่ได้หรอกเพราะว่าตกหลุมรักเข้าไปแล้วตกหลุมรักมากๆนั่นเองก็จบไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะบ๊ายบายค่ะ